รีวิวคลิปรับเองจักหน่อย <laughs> รีวิวรับเองจักหน่อยนะคะ ลูกค้ามาถ่าตั้งโดนมื้อนี้พาไปส่งอยู่ข้าง ข้างหยังก่อนเปล่า ข้างได้ก่อน
อันไหน
พาไปส่งหนองคาย
เออ อยู่หนองคายข้างอส กองร้อยอส
ข้างกองร้อยอส ต้องขอโทษด้วยนะคะ นะคะมา พี่น้องที่มารับเองอยู่บ้านกะ โทรนัดก่อนนะคะ บางเที่ยก็บ่ได้อยู่เผอิญมื้อนี้ออกบ้านที่จริงก็อยู่อยู่ดอก
โอเค
ขัดให้ด้วยนี่ ข้างหลัง
สดคักแต่ว่ามื้อนี้ สดคักขึ้น
ไปสดๆเลยมื้อนี้นะคะ
อุ่นๆเลย
ขัดแล้วก็พ่นสีขึ้นรถเลยเนาะ คือ ช่างผู้หนึ่งก็บ่มามื้อนี้นะคะ บ่ทัน เทิงพ่อใหญ่ช่างวันก็ลงไปหว่านข้าว จักสิหว่านได้บ่ได้น้ำเต็มทุ่งอยู่ โพดโพละน้ำ อันนี้ขัดแล้วก็จะได้ไปพ่นสีนะคะ พ่นสีให้ลูกค้า เพิ่นมาถ่าอยู่โดนเติบพี่น้องนะคะ ไปแล่นไปส่งอยู่หนองคายอยู่ เอาสดๆเลยนะคะมื้อนี้ ไปสดๆเลย ส่วนตัวนี้ครบแล้วนะคะ ครบแล้วเหลือคานหลัง กำลังขัดพ่น นี่ครบชุดแล้ว ช่างกะบ่มาเผอิญคักแน่เด้อมื้อนี้เด้อ ช่างหวานเย็นเฮาบ่มา ช่างหวานเย็นบ่มานะคะ คันช่างหวานเย็นมาช่างหวานเย็นก็สิได้เฝ้าเฮือนให้อยู่
สดๆครับ พี่น้อง เจริญศิลป์มารับเอาอยู่บ้านครับ มาแบบบ่ได้นัดหมาย
ไปสด
<laughs> สดๆพ่นเอาเลยยังบ่แห้ง บ่เป็นหยังเนาะ
สดๆ พอดีเป็นย่าน
พี่น้องทางเจริญศิลป์เพิ่นโทรมาหลายมื้อแล้วครับโทรมาหลายเทื่อละ แต่ว่ามื้อเช้าออกมาเลยว่าซั่น ก็ได้คือเก่าครับได้คือเก่า แต่ว่ามัน พอดีมื้อเช้านี่ผมไปเฮ็ดคลิปอยู่ของพี่วีรพงษ์อยู่หนองคายก็เลย เฮ็ดให้เวลามันคลาดเคลื่อนกันจักหน่อยก็เลยได้ช้า แต่ก็บ่เป็นหยังครับ
โอเคเสร็จแล้ว
ถือว่าเร่งเต็มที่โอเค
เสร็จแล้ว พ่นสี1 นาที อ่ะ จับจูด
บ่ได้เต้น
ประกอบเสร็จ
น็อต เดี๋ยวน็อต
เออเหลือน็อต
ยาวเลยเด้อเอาเลยเด้อไปฮอดดิ
<laughs>
บ่ต้องลงรถแห่กับไถฮอด2 ทุ่ม
พ่นสี1 นาทีออกได้ ไปแห้งน้ำบานเอา ว่าจะเลื่อนสินกับแห้งพอดี
ได้เด้อ ไอ้ห่างเลย
ยับหาเดี๋ยวหางสั่นหางยาวเนาะ ยับมองนั่งออก
สลัก
เบิ่งแต่คลิปอีกแล้ว
สลัก
เบิ่งแค่เบิ่งยามมื้อคืนเบิ่ง
เบิ่งซุมื้อมันว่า
เบิ่งคู่มือ
หนึ่งใส่สลักแบบนี้นะคะ
ยังกับพ่อใหญ่ทั้งบ้านยังก็
สลักแบบนี้นะคะ
เบิ่งไฟพญานาคก็มาเบิ่ง
ว่า ขายเจ้าอยู่
เพื่อนรัตนาว่าปีนะ
แต่นะบ้านหน้าซุ่มซ่าม
นั่นล่ะเบิ่งอยู่
แบบของสลัก
บ้านหน้าสิงห์
มันเป็นแต่เบิ่งกับเบิ่ง
เจริญศิลป์ก็มารับเอาหลายเทื่ออยู่เนาะเทื่อเนาะ ที่มาแต่เจริญศิลป์มาแต่บ้านดุง
เบิ่งหลายคลิป
หนูสัวเพิ่นสิซื้อได้เด้
หน่วย
เพิ่นเบิ่งอยู่
ว่าแล้ว
เราว่าเบิ่งอยู่3 ปีแล้ว ที่ส่งให้เราหมู่บ้านนี่
อย่ามันใส่บ่ได้จริงแล้ว
แม่น
อืมเขาเจ้า
ซุ่มเสี่ยงเด้อซื้อของเลย
เจ้าย่านใส่บ่ได้ซื้อไปแล้ว
เบิ่งแล้วก็พอ เบิ่งกัน
แต่ว่าของผมนี่ ถ้าซื้อไปแล้วนี่ถ้ามันใส่บ่ได้สุดวิสัยนี่จังได๋ก็ใส่บ่ได้ผมรับคืนเด้ ส่งคืนเลย แต่ว่ามันต้องใส่บ่ได้ที่ว่าเกิดจากของเต้เด้ บ่แม่นว่า อันที่ว่ามันเป็น
ใส่บ่ได้อัดคลิป
ใส่บ่ได้แบบอัดคลิปมาให้เบิ่งแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดก็ปัดปัญญาแล้วมันไปบ่ได้อีหลีว่าซั่นผมส่งคืนมาผมโลดผมคืนเงิน
มาให้เบิ่ง ให้ลูกค้าอัดคลิปมาให้เบิ่ง
แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้คือมัน
ซื้อแพงใส่บ่ได้ก็บ่ไหวเด้
อย่าไปเสียเงินเปล่านะ ที่ทิ่มให้ซ่านเรามันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แล้ว
ผมรับคืนอยู่เพราะว่าผู้เขาใส่ได้ก็บ่อึดนะมัน คือว่ามันเอามามันก็ขายได้คือเก่านั่นล่ะเพราะว่า
มีเจ้าหนึ่งเราว่าเราใส่บ่ได้บัดนี้เราบอกเราอัดคลิปมาส่งมาให้เบิ่งว่ามันติดขัดหม้องใด
ถ้าว่ามันใส่บ่ได้
เรามีเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะเป็นปีล่ะ แล้วว่าสิส่งของคืน
ว่ามันเพราะว่าถ้ารถทั่วไปถ้าผมว่าใช้ได้เนี่ยมันใช้ได้เบิด กำลังรถนี่บ่น่าจะมีผลดอกเพราะว่า7แรงกว่าเขาก็ใช้อยู่ในภาคใต้เอาไปก็ใช้ได้อยู่
ที่เพชรแรงบ่นี่
11แรงมีปัญหาดอกมื้อนี้8 แรงครึ่งเนาะ
โอ้ย 11แรงก็ กลายไปละ 8 แรงครึ่ง
8แรงครึ่งเอาไปเทสมื้อนี้
ที่เพชรแรงหางสยาม
ก็ได้อยู่เด้
โน้ยหางสยามง่ายคักเด้
ทางสยามใช้ง่ายมันกว้าง
หมุนเบิ่งล้อให้หนูแหน่มันเข้าโพดบ่หมุนล้อแหน่
พอดี
ข้างนั้นเด้
ที่มันอยู่แข็งมันอยู่อ่อนเนาะ
เอวอ่อน
สลักก็ใส่ด้วยก็ขัดกับซ่องผันเลย
ไป
ดีครับ
ลากไปเลยครับ เบิดละ
รอนานเนี่ย
กันเหมือนกันเฮ็ดบ่เป็นก็สิ
โทรมาโลด
โทรมาดอก
บ่ได้ยากดอกวิดีโอคอลมาก็ได้แอดไลน์วิดีโอคอลมาโลด
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอาคุ้มเอาตัวนี้เข้าซ่องผานบ่ได้นี่ เทคนิคมันก็คือต้องมายกหางนี่ขึ้น มันสิกระลับลง
เพราะว่ามันข้อมันสิเป็นแหงนๆ แต่เรายกถึงสูงๆแล้วคล้องเขาได้แล้วมันก็พอดีคือเก่า
มายกท้าย
ยกของเตะให้ลอยเลย
แต่เฮาหามใส่ก็ได้ยกอยู่นำเสือบ่เข้า
ยกครับมัน
<laughs>
เออ
ยกอยู่แล้ว
มันก็ยก
ว่าหัวสลักมันสิค้ำไปทางหน้านะ
ที่ก็บ่อยากลงรถแล้วบัดนี้
<laughs>
บ่ใส่ก็ขี่ได้บ่บ่ใส่ผานขี่ได้บ่นี่
บ่ใส่ผานก็ขี่ได้แต่ว่าอยากอ่อนครับ
เอาพานค้ำ มันอยากอ่อน
เพราะว่ามันข้อมันเป็นข้ออ่อนน่ะนะ
มาหามขึ้นใส่เพิ่นนั่น
รถแก่หญ้างัวตัวนี้ <laughs> มีหญ้า
กล้วย
<laughs>
แค่หยากล้วยคู่มือ
เศษหญ้า
เป็นกล้วยงามตัวนี้
ไปเรียบร้อยค่ะ เจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร
ตัวละล้านเด้อ
ประมาณนี้
ครับหลังจาก อ้ายเพิ่นมารับมาจาก อำเภอเจริญศิลป์ครับจังหวัดสกลนครครับอยู่เลาะๆสว่างแดนดินพุ่นละ เพิ่นมารับเองแบบบ่ได้นัดหมาย มาฮอดแล้วเพิ่นจังโทรหาบักลาก็อยู่หนองคายบาดนี้ <laughs> ก็ฟ้าวมาให้เพิ่นครับพอดีครับของมีอยู่ดอกแต่ว่าสีบ่ทันได้แห้งครับฟ้าวพ่นสีให้เพิ่น ครับเพื่อว่าเพิ่นจะบ่ได้เมื่อมือเปล่ามาฮอดแล้วก็ได้เอาแต่ว่าพี่น้องที่สิมาเด้อครับ อยากให้นัดสร้างแหน่จักหน่อยนัดก่อนจักมื้อ แต่ว่าสิมามื้ออื่นก็มื้อนี้ยามมื้อแลงก็โทรมาแจ้งไว้เพราะว่าสิได้เตรียมของไว้ให้มันเวลากระชับขึ้นหรือว่าบางครั้งบางที่มันมีธุระปะปังในนอกสถานที่จังซี่ก็จะได้จอย คนไว้ให้จอยทีมงานไว้ให้เพื่อว่าสิได้รองรับพี่น้องที่เขามาเอาอยู่ ตรง หม่องเฮ็ดงาน ครับก็ให้แจ้งล่วงหน้าจักหน่อย ครับผมก็ถือว่าก็ขอบคุณกันแล้วกันครับขอบคุณพี่น้องที่มาเอาเองหรือว่าพี่น้องที่ใช้บริการหลายๆพื้นที่อำเภอหนองสูงครับมื้อแลงส่งให้เด้อมื้ออื่นพุ่นล่ะจึงสิได้ส่งเลขพัสดุ ครับก็เอาเป็นว่า หลายๆหม่องครับที่ ขอ ไอ้แอดไลน์เข้ามาเพิ่น ส่งที่อยู่อยู่ไสของมื้อเช้า เจ้าหนึ่ง
จำบ่ได้
อำเภ
เข้ามาในเพจ
อเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด
มาในเพจ
ครับก็จะได้จัดส่งให้รีบด่วนอยู่ดอกครับแล้วเราของเฮาก็มีพร้อมอยู่ครับในช่วงนี้ก็พี่อาร์ตทางอยุธยาครับสั่งเข้ามาอีกเป็นล้อ ครับเป็นล้อแป๊บก็จะได้ส่งให้มื้ออื่นครับพี่น้อง ครับหลายๆพื้นที่ครับบ่ว่าสิเป็นล้อสูงล้อตะขาบครับของเต้หรือว่าสิเป็นล้อฉีดพ่นยาหรือว่าหลายๆงานที่เป็นในรูปแบบของการสั่งทำครับอยากได้แบบใดโทรมาปรึกษาโทรมาหาเฮาครับเฮ็ดให้ได้ครับพี่น้องก็ สอบถามกันเข้ามาเบิ่งครับ0833462232ครับสั่งเปล่า confaorai ครับถ้ารอรับบริการครับ รับใส่พี่รับใส่น้องกันอยู่ตรงนี้ครับก็ติดต่อเข้ามาก็แล้วกันครับฝากติดตามเพจครับ confaorai หรือว่า Facebook คนเฝ้าไร่ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ครับ YouTube คนเฝ้าไร่ครับฝากติดตามให้นำแน่กด Subscribe ให้นำครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ FC เก่าใหม่ครับที่ติดตามกันโดยดีเสมอมาสำหรับมื้อนี้ครับฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ